สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยกับผมก๊อฟ Mega Moto
ผมเบนซ์ Mega Moto ครับ
มาในเจ้ารถหรูฝั่งยุโรปนะครับซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นรถที่สามารถใช้ลุยได้
ครับผม อ่า
เป็นรถครอบครัวได้
ครับ
และแถมยังเป็นคัน body ที่เขาไม่ใหญ่
อ่า
กำลังดี
ใช่
เล็กกระทัดรัด
ครับ
และขึ้นแท่นเป็นรถสะสมแล้วเรียบร้อยนะครับมาพบกับเจ้าคันนี้นะครับตัวนี้นั่นก็คือเจ้า
ครับผม
Land Rover Freelander นะครับรหัส V6
ครับ
ขับ 4 แบบ Full Time
อ่า
รถคันนี้เป็นรถปี 2002 ผมแนะนำคุณผู้ชมนะครับเมื่อดูคลิปนี้เสร็จ
ครับผม ฮะ
สำหรับท่านใดที่อยากได้พูดเสมอนะ
อ่า
แต่อยากจะพูดเอง
อ่า
ว่าให้คุณผู้ชมเนี่ยครับวิ่งไปดูมาก่อนหลายๆคัน
ครับ
อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจ
อืม
และให้มาดูที่ Mega Moto เป็นที่สุดท้าย
ใช่ฮะ
ผมบอกได้คำเดียวนะครับ Freelander เป็นรถที่พวกเราเนี่ยหากันอยู่เยอะ
ใช่
แต่ไปเนี่ยผมบอกเลยนะ 90% ไม่จบ
ครับผม
ไม่ผ่านมาตรฐานเรานะครับไม่เชื่อไปดูสภาพกันเลยดีกว่าครับ
มาฮะคุณผู้ชมมาต่อมาจะพาคุณผู้ชมนะฮะมาชมเจ้า Land Rover Freelander คันงามคันนี้นะคุณผู้ชมครับขออนุญาตเริ่มตั้งแต่ข้างหน้าฮะ
ครับผมด้านหน้าเลยขอเริ่มที่สัญลักษณ์ Land Rover นี้ก่อนเลยนะครับผมบอกเลยนี่ LANDROVER นะครับผมก็อยู่ครบทุกตัวอักษรกันเลยนะครับ
ครับ
กระจังหน้าด้านหน้าก็ยังถือภาพที่สวยงามเลยแล้วอันนี้จะเป็นชิ้นเดียวกับกันชนหน้าด้วยนะครับผมก็ไม่มีซี่หักไม่มีฟันหลอเลยนะครับโลโก้ Land Rover อันนี้ชิ้นเล็กนี้ก็ยังอยู่ครบถ้วนอยู่ในสภาพที่สวยงามเช่นกันนะครับผมจริงๆอ่ะคันนี้แม้กระทั่งกรอบทะเบียนอ่ะมันยังเป็น
ครับผม
Land Rover เลยนะเจ้าของนี่ต้องดูแลดีมากๆเลยนะครับผมเพราะว่ากรอบทะเบียนของเขานะวันที่ออกรถมันยังอยู่เลยนะครับเลนไฟหน้าสภาพใสสวยงามเช่นกันนี่แล้วก็เป็นของแท้เช่นกันนะครับผมนี่ Land Rover ปั๊มอยู่นี้ยังอยู่ครบชัดเจนสภาพสวยงามมากๆเลยนะครับแล้วก็กันชนด้านหน้าที่เป็นสีดำแบบกันรอยแบบนี้ก็ยังอยู่ในสภาพที่สวยงามเลยเพราะว่าถ้าคุณผู้ชมไปทำใหม่หรือถ้าดูแลไม่ดีนะพวกเขาเรียกเอกลักษณ์ของแบบกันรอยแบบนี้มันจะหายไปหมดนะครับผมคันนี้ยังอยู่ในสภาพที่สวยงามเลยนะครับผม
ครับผม
ต่อเนื่องมาที่ชิ้นโป่งข้างเลยก็อยู่ในสภาพที่สวยงามเช่นกันนะครับผมตัวกันรอยเขาก็ยังอยู่สภาพดีพร้อมใช้งานเช่นกันนะครับ
ครับ
ล้อแม็กด้านหน้าฝั่งด้านขวาล้อเดิมของเขาสภาพล้อแม็กสวยงามเช่นกันและดอกยางของเขาก็ถือว่าพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ
ครับผมคุณผู้ชมมาถึงสีด้านตัวถังกันบ้างผมต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะฮะว่าเจ้า Land Rover คันนี้ที่ผมกำลังจะนำเสนอผมบอกคุณผู้ชมเลยนะฮะ ว่าใครได้ไปผมดีใจด้วยฮะ
ใช่
ใครไม่ได้ผมเสียใจด้วย
เสียใจด้วย
คือจะต้องบอกว่าสภาพของเธอสวยมากนะฮะคุณผู้ชมครับผมเดิมตัวถังเดิมเวลาออกแดดคุณเห็นไหมประกายเมทัลลิกขึ้นทุกอย่าง
ใช่แล้ว
คิ้วเคิร์ลทุกอย่างเดิมสนิทแนบคันตลอดนะฮะ
ใช่แล้วครับผมแล้วก็นี่บันไดชิ้นนี้จะต้องบอกว่า Land Rover รุ่นนี้ไม่ได้มีมาให้ทุกคันนะคันนี้มีมาให้แล้วดูดิ
ใช่ แข็งแรงมาก
โคตรแข็งแรงเนี่ยกระโดดเนี่ย
โอ้โห
โอ้โหไหมแข็งแรงเลยนะครับผมมาพร้อมกับล้อหลังคาด้านบนคุณผู้ชมก็เอาไปใส่แหลกต่อเพิ่มเติมได้เลยนะครับ
ครับ
ก็เป็นอเนกประสงค์มาเลยได้มาจากโรงงานแข็งแรงมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ด้านหลังเลยนี่โลโก้ Land Rover ตรงนี้ก็ยังอยู่ครบชัดเจนสภาพสวยงามมากเช่นกันนะครับแล้วก็ตัวชิ้นโป่งหลังด้านหลังที่เป็นตัวกันรอยสีดำเช่นกันนะเห็นปะนี่ตัวกันรอยเขายังอยู่ในสภาพที่สวยงามเลยนะครับผมแล้วก็ล้อแม็กด้านหลังสภาพล้อแม็กสวยงามเช่นกัน Land Rover ยังอยู่ครบเลยนะครับผมแล้วก็ยางยังพร้อมใช้งานได้นะครับผมและที่สำคัญเป็นยางโยโกฮาม่าด้วยนะครับ
มาถึงด้านหน้าฝั่งข้างซ้ายกันบ้างนะคุณผู้ชมครับ
ครับผมด้านหน้าฝั่งด้านซ้ายเลยนี่เลนไฟก็ยังสภาพใสสวยงามอยู่เช่นกันนะครับผมและนี่เลยปั๊ม Land Rover ของแท้เดิมมาจากโรงงานแน่นอนนะครับ reflector ข้างในโครเมียมยังถือว่าสภาพเงาสวยงามมากเช่นกันนะครับผมตัวกันรอยฝั่งด้านซ้ายนี่ไงก็ตัวสีสันเขาก็ยังถือว่าสภาพสวยงามพร้อมใช้งานกันรอยได้ดีอยู่นะครับ
ครับผม
โป่งตรงชิ้นโป่งด้วยเช่นกันนี่ก็ยังสภาพสวยงามอยู่เช่นกันนะครับผมแล้วก็ล้อแม็กเขาก็สภาพสวยงามเลยเป็นล้อเดิมของเจ้า
ครับ
Land Rover Freelander คันนี้เลยนะครับผมแล้วก็ที่บอกแล้วเป็นยางโยโกฮาม่าด้วยก็ยางเกรดดีเลยนะครับผม
น่ะ ใช่ฮะ
มาต่ออันที่ภาษีนะครับผมเป็น 19 กันยายน 2567 ภาษีก็ยังไม่ขาดใช้งานกันได้อีกหลายเดือนเลยครับ
ครับผมและตัวถังฝั่งด้านซ้ายของเธอนะฮะคุณผู้ชมฮะผมต้องบอกเลยนะอยู่ในสภาพที่เรียบร้อยและเรียกได้ว่า สวยงามมากคุณผู้ชมฮะคุณผู้ชมอยากจะบอกว่าเวลาตัดดำอย่างนี้นะฮะคุณสิ่งที่คุณดูก็คือว่ามันโดดเด่นและมันดูมีความสปอร์ตนิดๆหน่อยๆนะคุณผู้ชมสำหรับใครที่แบบว่าคือจริงๆแล้วรถคันนี้เป็นไซส์กลางๆ
ใช่แล้ว ใช่ ใช่ครับ
ใครมีไซส์ใหญ่แล้วอยากจะได้ไซส์กลางๆไว้ลุยในเมืองผมบอกเลยขับโคตรดี
ไว้ใช้ ใช่
ขับดีจนแบบอะไรว่าจนแบบว่ามาวันแรกบอกตรงเลยว่าอยากได้
คืออยากได้อยู่ใน
อยากได้ใช่ใช่ใช่
ใจเลยใช่ไหม นี่แล้วฝั่งด้านซ้ายบันไดเขานี่น้ำหนักผมเอาจริงๆน้ำหนักผม70กว่าเกือบ80เลยนะดูผมกระโดดดิโอ้โหแข็งแรงมากแล้วก็ราวหลังคาบนเดิมจากโรงงานมาแข็งแรงมากเช่นกันนะครับผมแล้วก็โลโก้
อ่ะ
Land Rover ด้านหลังก็ยังครบชัดเจนนะจริงๆอ่ะผมชอบเสน่ห์ตรงนี้ของเขาด้วยนะ
อ่ะ
มันจะมีสักกี่ยี่ห้อที่เขากล้าดีไซน์ออกมาแบบฟึบแล้วก็โค้งอย่างนี้
ใช่ฮะ
ใช่ไหมซึ่งจริงๆผมว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของเจ้า Land Rover มากเลยนะเพราะว่าดีไซน์ของเขารุ่นพี่คันใหญ่ๆใช่ไหมเฮ้ยมันก็เป็นอย่างนี้นะ
ครับ ใช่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 
ถ่ายทอดมาสู่รุ่นที่เป็นไซส์กลางอย่างนี้นะครับเขาก็ยังมีลักษณะอย่างนี้มาให้ด้วยนะครับผมก็ทำให้กระจกบานนี้เห็นว่าเขาจะสูงขึ้นด้วย
อืม
มันทำให้มิติด้านหลังเนี่ยดูโป่งดูแบบใหญ่โตมากเลยนะครับผมล้อแม็กด้านหลังของเขาก็สภาพล้อแม็กยังถือว่าสวยงามอยู่เช่นกันนะครับผมอย่างโยโกฮาม่าพร้อมใช้งานเลยครับ
ครับ มาฮะคุณผู้ชมฮะมาดูด้านบ้านท้ายของเธอนะฮะว่าจะสวยและน่ารักขนาดไหนฮะ
ใช่ครับผมนี่ขอเริ่มที่ไฟท้ายฝั่งด้านซ้ายเลยนี่สภาพใสสวยงามอยู่เลยนะครับผมตรงนี้นี่เป็น Land Rover เลยนะครับผมของเดิมโรงงานยังอยู่สภาพที่สวยงามมากๆนะครับมือเปิดด้านหลังนี่เลยโลโก้ Land Rover ก็ยังอยู่สภาพที่สวยงามเช่นกันนะครับผมแม้กระทั่งกรอบทะเบียนหลังเองนี่เลยกรอบทะเบียน Land Rover ด้วยนะก็สำหรับสายสะสมก็มีมูลค่าคุณค่าทางจิตใจกันเลยนะครับ V6 Freelander นี่อยู่ครบทุกตัวอักษรเลยแล้วก็ไฟด้านล่างที่เป็นตัวชิ้นไฟถอยนี้ก็สภาพสวยงามไม่มีแตกร้าวเช่นกันนะครับ
ครับผม
อยากให้ดูนี้ก่อนได้ไหมก่อนไปฝั่งพี่เบนซ์
ได้เลย
อยากให้ดูนิดนึงเวลาเป็นกระจกกระดิกเวลาผมเปิดปุ๊บ เห็นว่ามันกระดิกลงนิดนึงทำให้คุณผู้ชมเนี่ยเวลาเปิดประตูง่ายด้วยนะครับผมพอเราปิดเข้าไปปุ๊บ
ครับ
ปุ๊บนี่เขาจะเสียบขึ้นไปอย่างนี้นะก็ใช้งานได้ปกติแล้วแล้วก็มันสามารถ control จากด้านหน้ามาให้ด้วยเดี๋ยวขอ control ก่อนแล้วกันนะพี่เบนซ์รอผมก่อนนะอย่าพึ่ง
มาฮะ ลอง control จากด้านหน้ามานะฮะคุณผู้ชมครับผมว่าสามารถจะปรับกระจกลงมาได้หรือเปล่านี่ฮะ
ใช่แล้ว สักครู่นะครับ ใช่แล้วปุ๊บปุ๊บเลยนี่กด control จากด้านหน้านะครับสักครู่นะครับผม นี่ลง
เป็นไง โอ้โหลงทั้งบานอ่ะ
ขึ้น นี่เป็นไงใช้งานได้ปกติเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเอาลงไว้เลยแล้วกัน
บอกเลยนะคุณผู้ชมครับผมว่านี่นะฮะคือเสน่ห์ของเขานะคุณผู้ชมครับอยากจะให้โล่งอยากจะให้โปร่งอยากจะให้ลมโกร่งจากข้างหน้าออกข้างหลังได้เลยนะคุณผู้ชมครับผมมาด้านบันท้ายของเธอนี่ฮะยางอะไหล่ครับคุณผู้ชมครับแล้วของเขาก็จะมีตัวพลาสติกครอบกันยางอะไหล่ของ
นี่ ใช่
Land Rover ด้วย
ใช่ครับผมเพราะในบางคันเนี่ยมันไม่มีมาให้แล้วนะแล้วในบางคันถึงมีมันก็เป็นงานเทียบแล้วกันที่เป็นแบบผ้าใบตัดคอเข้าไปใช่ปะตัวนี้เป็นชิ้นงานที่พี่เบนซ์บอกแล้วเป็นพลาสติกเลย
อืม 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 ครับ
สวยงาม
ใช่
ลงตัวดูดีบิ้วกับตัวท้ายไปได้สวยงามเลยนะครับผมแล้วก็
ใช่ ใช่ฮะ
คำว่า Land Rover ตรงนี้ก็ยังอยู่ครบสภาพสวยงามมากเช่นกันครับ
ครับผมไฟท้ายฝั่งด้านขวามือผมฮะ Land Rover เหมือนกันนะไฟท้ายเดิมจากโรงงานยังคงสวยงามอยู่นะฮะคุณผู้ชมครับ
ใช่ครับผมนี่ด้านล่างด้วยนะเห็นไหมสภาพก็ยังใสสวยงามทั้งตัวสีใสและสีแดงเลยนะครับผมนี่กรอบเปิดด้านท้ายเลยอยากให้พี่กอฟดูตอนนี้คือมันมีม่านสัมภาระบังตาอยู่ใช่ไหมดูดิ พอเราเปิดกระจกนี้ได้อะมันดูดีนะ
ใช่
แล้วก็อย่างที่พี่เบนซ์บอกบางทีเราขับเนี่ยหลักการพลศาสตร์มันต้องเปิดกระจกปุ๊บให้มัน flow ออกมาใช่ไหมการที่คุณผู้ชมเปิดอย่างนี้ได้ก็โคตรดีเลยนะ
ใช่ฮะ แน่นอน
แล้วก็นี่บ้านบางตาออกอย่างนี้ปุ๊บ
โอ้โห
โอ้ตอนนี้ผมมีสัมภาระแล้วไม่อยากเปิดท้ายผมก็ยกแล้วใส่เข้าไปอย่างนี้ได้เลยเห็นปะ
เป็นไง ง่ายๆเลยสะดวกเลย
สะดวกมากนะแล้วคือกระจกแบบนี้มันบอกเลยว่าในตลาดมันจะมีสักกี่รุ่นนะที่สามารถเปิดกระจกนี้ได้นะ
ใช่ ใช่ฮะ
ถ้าจะเปิดได้จริงๆอย่างที่เรารีวิวสุดคาเยนอย่างเงี้ยรถที่มันแบบพรีเมียมแพงมากๆนะมันถึงจะเปิดได้นะครับผมคันนี้ในราคานี้เปิดได้นะมานี่เลยอีกอย่างชอบด้วย
โอ้โห ใช่ฮะ ห้องเก็บสัมภาระด้านใน
นี่เปิดแบบนี้พุชเพราะว่าคุณผู้หญิงบางคนแบบเอ้ยมันเปิดแล้วสุดแขนฉันไม่ถึง
ดึงลงมาได้
เปิดข้างนี้
นี่ฮะเป็นไงแล้วต้องให้ดูนะฮะห้องเก็บสัมภาระของเธอนะฮะคุณผู้ชมครับผมพลาสติกซ้ายขวาพรมทุกอย่างยังคงเป็นของเดิมของเธอนะฮะคุณผู้ชม
อเนกประสงค์เลย ใช่แล้วครับผมแล้วก็มีกีม่านบางตาที่โชว์ไปให้แล้วนะครับผมตรงนี้มีพรมกระดุมมาให้แล้วก็
นี่ กริปเลย
นี่ตัวนี้เปิดด้านล่างมาก็ยังมีกล่องเครื่องมืออะไรตรงนี้ก็ยังอยู่ครบถ้วนเช่นกันนะครับผมแล้วก็ตัวห้อยไฟห้องสัมภาระด้านขวาเห็นไหมก็ยังอยู่ติดครบปกติด้วยเช่นกันนะมาขออนุญาตเดี๋ยวพับเบาะให้ดูหน่อยละกัน
มาฮะบางคนนะฮะอยากจะแบบเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระฉันเก็บของไม่พอเธอสามารถทำให้มันพับได้มากกว่านี้ไหมนี่ลองดูฮะ
ใช่ครับผมสักครู่นะครับอ๋อมันอยู่ตรงนี้เอ๊ะลืม
แม่คุณนี่
นี่ผมจะเอื้อมเข้าไปข้างในมันเมื่อยทำไมนี่แค่นี้เอง นี่เห็นไหมคุณผู้ชมก็สามารถพับไปได้เลยนะครับผมโดยการปลดสลักข้างหลังง่ายๆเพียงเท่านี้นะครับผม
นี่ นี่ ครับผม
เดี๋ยวขอต่อยคุณผู้ชมอีกนิดนึงผมนานแล้วลืมจริงๆตัวนี้มันสามารถพับกระติกได้นี่อีก step หนึ่งด้วยนะนี่ปึ๊บขึ้นไปเลย
เป็นไงฮะ ความอเนกประสงค์ของเธอ
แล้วก็นี่ขึ้นไปเลยฮะแล้วมันล็อกด้วยนะ
โอ้โห ครับผม
ทำให้คุณผู้ชมเวลาวางสัมภาระอะไรไว้ตรงนี้เราต้องเดินทางไกลมีการเบรกแรงๆกระชากออกตัวแรงๆมันก็จะไม่พับตกร่วงลงมานะ
โหแล้วต้องบอกว่ากลายเป็นไซส์ใหญ่เลยนะถ้าอย่างเงี้ย
ดูดิและที่ผมว่านั่งอะดูดิผม177นะพี่แล้วที่ผมบอกตรงนี้พอมันมีโหนกขึ้นมาดูดิ
ใช่ฮะ
หัวผมไม่ติดนะแล้วก็อันนี้นี่อะเกะกะใช่ไหม ปึ๊บปึ๊บเลยนี่ขออนุญาตเอาออกสักครู่นะครับ อ่ะออกไงนี่อ่ะพี่เบนเห็นผมหน่อย
มา
นี่นะสำหรับคนที่แบบเดินทางบางทีแบบอยากนั่งด้านหลังที่เป็นแบบไปแบบชมวิวทิวทัศน์สมมติด้านหลังตอนนี้ของคุณผู้ชมจินตนาการว่าเป็นทะเล บอกเลยนั่งงี้ฟินมากบรรยากาศดีมากเลยนะครับผมแล้วก็เวลาลงเราโยกคันโยกอันนี้ นี่เพียงเท่านี้
ง่ายๆเลย
แค่นี้เลยแล้วก็เอาขึ้นมา
ปึ๊บ
ก๊อบเลยแล้วก็ฝั่งนี้เช่นกันโยกคันโยกเหลือง ปึ๊บ ลงมาแบบนี้ปึ๊บดึงขึ้นมาอีกทีแบบนี้ แป๊บนี่ใช้งานได้ปกตินะครับ
มาถึงขุมพลังเครื่องยนต์คันนี้กันบ้างดีกว่านะคุณผู้ชมครับ
ครับผมขุมพลังเครื่องยนต์คันนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์6สูบเบนซินแบบ V 2,500 cc ครับ
ครับผมคุณผู้ชมฮะผมรับประกันเลยนะฮะว่าวิ่งสนุกวิ่งมันแน่นอนนะฮะคุณผู้ชมครับและอีกหนึ่งอย่างนะคันนี้เดินทางด้วยระบบน้ำมันล้วนนะผมรับประกันเช่นเคยว่าเดินทางไกลได้นะไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนนะ
ใช่แล้ว ใช่ครับผมเนี่ยดูแม้กระทั่งเนี่ยดูดิอย่างกระปุกน้ำนี่เห็นปะ
ใสๆ
ใสๆเลยแล้วนี่น้ำหล่อเย็นเขียวเลยอย่างนี้นะบอกเลยว่าเจ้าของเขาดูแลมาดีมากๆเลยนะครับผมแม้กระทั่งกระปุก power เดิมเองเห็นปะพวงมาลัย power นี่ warning ทุกอย่างยังอยู่ครบเลยนะดูคันหน้าดิเห็นปะ warning อยู่กันครบๆกันเลยนะครับผมแล้วก็แม้กระทั่งตัวกันความร้อนของเขาเองนี่อยู่ในสภาพที่สวยงามและพร้อมใช้งานกันความร้อนได้ดีกันด้วยนะครับ
มาถึงด้านภายในเจ้า Land Rover คันนี้นะฮะคุณผู้ชมครับขออนุญาตเริ่มจากแผงประตูฝั่งข้างซ้ายฮะ
ครับผมที่แผงประตูฝั่งข้างซ้ายเลยนี่สภาพหนังเขาอยู่ในสภาพที่สวยงามเลยนะครับผมได้เรียงสวยงามเช่นกันนะครับผมช่องลำโพงนี้เลยไม่มีแตกหักนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เลยที่วางขวดนี่เป็นไงตัวเกี่ยวของเขายังแน่นๆปึ้งปังใช้งานได้ปกติเลยนะครับผมแล้วก็มีช่องใส่ของด้านข้างมาให้ด้วยนะครับพี่เบนซ์กระจกไฟฟ้าหน่อยครับ ลง ขึ้นนี่ยังคงลื่นๆใช้งานได้ปกติเลยนะครับพี่เบนซ์ปรับข้างอีกทีด้วยครับ
ครับซ้ายฮะ
ซ้ายครับ
ขวา
ขวาครับ
ขึ้น
ขึ้นครับ
ลง
ลงนี่ใช้งานได้ครบถ้วนเลยครับผมพี่ก๊อฟก่อนด้านในอยากให้ดูนี่ข้างประตูนี้หนึ่งตัวสติกเกอร์เดิมที่เป็น VIN code ของเจ้าคันนี้เขานะครับผมนี่ยังมีอยู่นะแล้วก็พวกค่าต่างๆที่เป็นมาตรฐานสำคัญเขาก็ยังอยู่นะครับผมที่เป็นตัวบ่งบอกว่าใช้น้ำมันอะไรนะครับ
ครับผมคุณผู้ชมฮะมาถึงเบาะกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะว่าเป็นเบาะเดิมที่สวยงามนะฮะหนังของเธอนะจะตัดนะฮะสีเทานะฮะกับเทาเข้มนะฮะคุณผู้ชมครับสภาพนะไม่มีแตกไม่มีขาดนะฮะได้ทุกอย่างของเธอไม่มีร่นนะฮะคุณผู้ชมผมบอกเลยนะว่าสวยงามจัดนะฮะต่อมาที่ด้านแดชบอร์ดหรือด้านคอนโซลหน้ากันบ้างนะคุณผู้ชมครับผมบอกเลยสำหรับส่วนตัวผมและผมคิดว่าหลายๆคนคงชอบการออกแบบของเขานะฮะคุณผู้ชมครับผมว่าเป็นคอนโซลที่สวยนะคอนโซลเดิมแล้วก็ยังสามารถคือวางของไว้ของได้ค่อนข้างลึกนะฮะคุณผู้ชมครับผมจะหาคอนโซลแบบนี้ได้จากรถใหม่ๆอย่างนี้ผมบอกเลยว่ายากต้องรถแบบนี้คลาสสิกแบบนี้นะคุณผู้ชมครับผมคอนโซลตรงกลางนะช่องแอร์ยังคงเป็นของเดิมของเขานะฮะวิทยุคุณลองดูดิ
ใช่แล้ว ใช่แล้วครับ ใช่ครับ ใช่แล้ว ใช่แล้วครับ
Land Rover อยู่เลยนะคุณผู้ชมครับผมระบบ
ใช่แล้ว
control แอร์ของเดิมนะและตรงกลางที่ผมชอบมากครับเป็น soft touch นะครับคุณผู้ชมดูดิ
โอ้โห
หลายๆคันที่ไม่มีหรือว่ามันหักไปนะคันนี้ยังคงสมบูรณ์และใช้งานได้นะ
ใช่แล้วครับ
ระบบเกียร์อัตโนมัตินะฮะคุณผู้ชมครับผมพร้อมปุ่มช่วยทางลาดชันนะมีมาให้ด้วยนะฮะคุณผู้ชมครับผม
ใช่แล้ว
ระบบ กระจกต่างๆก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะคุณผู้ชมแล้วก็ส่วนตรงนี้ก็จะเปิดมานะฮะเกะตรงกลางวางของได้ค่อนข้างลึกเหมือนกันนะคุณผู้ชมครับผม
ครับ ใช่แล้ว
มาถึงแผงประตูฝั่งด้านขวาคนขับกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับผมที่แผงฝั่งคนขับเลยนี่สภาพหนังเขาก็ยังอยู่สภาพที่สวยงามเช่นกันนะไม่มีขาดไม่มีร่นเลยนะครับผมได้ก็ยังเรียงสวยงามเลยแล้วก็ช่องลำโพงสวยงามเช่นกันไม่มีแตกหักนะครับที่วางของนี้เลยนี่ใส่ขวดไปก็ยังรัดดึงปึงปังใช้งานได้ปกตินะครับแล้วก็ฝั่งด้านขวาจะมีช่องใส่ของใหญ่ๆมาให้ด้วยอีกหนึ่งช่องนะครับเป็นกระจกไฟฟ้าครับ ลง ขึ้นนี่ยังคงลื่นๆใช้งานได้ปกตินะครับอ่ะพี่เบนปรับข้างไฟดีครับ
ครับ
อ๋ออยู่ตรงนี้ขออภัยปิดโยกไปทางขวาสักครู่นะครับขวา ซ้าย ขึ้นแล้วก็ลงนี่ยังคงใช้งานได้ครบปกติเลยนะครับ
มาถึงเบาะที่ถูกใช้งานมากที่สุดนะฮะคุณผู้ชมครับก็คือเบาะคนขับนั่นเองนะหนังนะก็อย่างที่บอกนะฮะคุณผู้ชมครับหนังเดิมของเขานะก็จะเป็นสี two-tone แบบนี้อยู่แล้วนะฮะคุณผู้ชมครับผมสภาพหนังของเธอครับยังถือว่าสวยงามอยู่นะฮะทั้งเบาะนั่งครับผมพนักพิงฮะคุณผู้ชมครับผมและต้องบอกว่าเป็นที่นั่งที่ไออย่างนี้ผมบอกก่อนตำแหน่งท่านั่งโคตรดี
ใช่
ทัศนวิสัยดีมาก
ใช่แล้ว
นะฮะคือเราจะนั่งดูค่อนข้างสูงการมองรถพวกนี้ผมบอกเลยนะฮะการขับขี่นะฮะโอ้โห ทัศนวิสัยสุดยอดมากคุณผู้ชมฮะนี่มาดูพวงมาลัยกันบ้างพวงมาลัยเดิมของเขาเป็นไงสวยไหมผมบอกเลยสวยนะฮะคุณผู้ชมครับผมพวงมาลัยเดิมของเขานะฮะโดดเด่นด้วยโลโก้
ใช่แล้ว
Land Rover นะฮะมาพร้อมระบบ SRS หรือว่า แอร์แบ็กนั่นเองคุณผู้ชมฮะ
ใช่แล้วครับ
แล้วไมล์ของเขานะสุดคลาสสิกแบบนี้นะสวยใสแบบนี้นะคันนี้วิ่งมาน้อยนะผมบอกเลยนะฮะ173,046 กิโลเท่านั้นนะฮะร้านเราขายได้มาไทยๆยืนยันการันตีว่าไม่มีการกรอไมล์เด็ดขาดนะฮะคุณผู้ชมครับผม
ใช่แล้วครับ
ยิ่งนั่งยิ่งชอบเว้ย
<laughs>
ต่อมาฮะไฟตรงกลางนะบนหัวผมติดทั้งหมดนะฮะคุณผู้ชมครับบังแดดฝั่งด้านขวาฮะเปิดลงมาตรงนี้จะไม่มีกระจกกับไฟแต่งหน้าแบบนี้มาจากโรงงานอยู่แล้วนะฮะคุณผู้ชมครับฝั่งด้านซ้ายมือผมมีกระจกแต่ไม่มีไฟแต่งหน้าแบบนี้มาให้จากโรงงานนะจ๊ะ
ใช่แล้ว ครับผมพี่ก๊อฟนี่ต่อนิดนึงเลยนี่อันนี้เขาจะเป็นณวันที่ออกป้ายแดงแล้วกันมันเป็นคล้ายๆแบบพวกสิทธิพิเศษพวกแบบ service อะไรของตัวรถคันนี้เขาแบบ
ครับ
อะไรใช้อะไรได้บ้างอย่างเงี้ยมันจะมีณวันนั้นนะป้ายแดงก็จะมีสิทธิพิเศษอะไรสำหรับเจ้า Land Rover คันนี้มีอันนี้ยังเก็บไว้ให้ดูอยู่นะครับอันนี้จะเป็น book service วันนะวันที่เขาออกป้ายแดงโดยคันนี้ออกที่ศูนย์ไทย Ultimate Car ก็คือตัวแทนจำหน่าย Land Rover ในยุคนั้นนั่นเองก็มีมาให้อยู่นะครับผมแล้วก็คู่มือที่เป็นภาษาไทยด้วยคันนี้ก็ยังมีให้คุณผู้ชมเอาไว้ดูรายละเอียดของตัวรถได้นะครับผมว่าเผื่ออนาคตว่าแบบเอาไปใช้ตรงไหนใช้ยังไงตรงไหนใช้ไงมีคู่มือภาษาไทยให้นะครับ
มาถึงห้องโดยสารแถว2ด้านหลังนะฮะคุณผู้ชมครับผมขออนุญาตนะฮะเริ่มจากแผงประตูฝั่งข้างขวาฮะ
ครับผมที่แผงประตูฝั่งด้านขวาเลยนี่หนังเขาก็ยังอยู่สภาพที่สวยงามมากอยู่เช่นกันนะครับผมหนังข้างๆนี่ได้ไม่มีขาดกันเลยนะครับช่องลำโพงมีมาให้ไม่แตกหักเลยนะมากระจกไฟฟ้ากันเลยนะครับ สักครู่นะครับ กดสวิตช์ตัวนี้ มาเลยแล้วก็เอาลง นี่ลง ขึ้นนี่เป็นไงระบบใช้งานได้ครบถ้วนปกติเลยครับ
ครับผมคุณผู้ชมมาถึงแผงประตูฝั่งด้านซ้ายมือผมกันบ้างนะเริ่มจากสภาพหนังทั้งบานผมบอกเลยนะฮะการันตีด้วยลูกตาตัวเองนะภายในคันนี้สวยฮะแผงประตูทุกอย่างนะหนังหนึ่งสวยงามมาช่องลำโพงด้านล่างไม่มีแตกไม่มีหักนะฮะระบบไฟฟ้าฮะคุณผู้ชมครับผมลงลื่นนะ
ใช่แล้ว
นี่ขึ้นก็ไวนะคุณผู้ชมครับผมและตรงขาผมนะสิ่งที่ขาดหายไปหลายๆคันนะนี่ที่เขียนบุหรี่เป็น soft touch เหมือนกัน
เอ้ยยังใช้งานได้ปกติแบบ soft เลยนะ
เป็นไงต้องบอกหลายๆคันนะไม่มีนะผมบอกเลยนะอ่ะต่อมานะฮะให้ดูบนหัวผมกันบ้างนะคุณผู้ชมครับผมตรงนี้นะที่เหน็บเอกสารนะหลายๆคันที่มันย้วยที่มันห้อยนะหรือมันแตกบ้างคันนี้อยู่แบบสมบูรณ์แบบเลยนะฮะคุณผู้ชมครับผมแล้วต้องบอกงี้ที่นั่งด้านหลังเนี่ยผมจะบอกคุณผู้ชมเลยนะฮะจากที่เมื่อกี้น้องอุ้มให้ดูข้างนอกนะฮะที่ตัวถังของเธอนะมีการโหนกขึ้นมาอย่างนี้นะเพื่อให้รับกับเบาะนั่งที่เรียกว่า
ใช่แล้ว ใช่
theater seat
ใช่แล้ว
นะคุณผู้ชมครับผมหัวมันจะไม่ติดนะเพราะว่าหลังคามันสูง
ใช่ มันแบบโนสโลขึ้น
แล้วบอกเลยนะว่านั่งเบาะนั่งแถว2อ่ะไม่ได้อึดอัดเลยเพราะอย่างที่บอกเป็น
ใช่
theater seat มันยกให้สูงกว่าเบาะนั่งด้านหน้าเพราะฉะนั้นคนนั่งด้านหลังทัศนวิสัยโปร่งเท่าคนขับผมบอกเลย
น่ะลองดูพี่เบนนั่งเนี่ยผมนั่งหน้าเห็นปะพี่เบนเขาจะมองแบบผ่านผมอย่างนี้ได้เลย
อ่ะ ใช่มองผ่านมันไม่อึดอัดเลย
ใช่
นะฮะเพราะว่าเบาะเขาอย่างที่เราบอกนะมีการยกสูงของเขาอยู่แล้วนะคุณผู้ชมครับผม
ใช่แล้ว
ต่อมาดูสภาพเบาะกันบ้างนะสวยนะเบาะเป็นสี two-tone เหมือนกันนะคุณผู้ชมครับผมไม่มีแตกไม่มีขาดแน่นอนนะคุณผู้ชมครับผมได้เลยทุกอย่างไม่มีรถทั้งเบาะนั่งพนักพิงที่เราพับมาให้ดูแล้วนะกี้นะฮะคุณผู้ชมครับผมตรงกลางยังมีเท้าแขนอันเล็กๆมาให้อีกหนึ่งอันนะฮะคุณผู้ชมสามารถใช้งานได้ปกติฮะ
ใช่ครับ ครับ
ทดลองขับจริงนะครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมกับน้องอุ้มก็นั่งอยู่ในเจ้า Land Rover Freelander สภาพ1ใน100คันนี้ต้องบอกว่า1ใน100จริงๆนะ นี่ให้ดูนะครับตาข่ายทุกอย่างนะครับ ครบนะครับ เห็นไหมฮะเบาะทุกตัวสวยงามหมด ไม่มีแตกไม่มีขาด ไม่มีฉีก ไม่มีแตกลายงานทั้งสิ้นนะครับ ตัวยางตรงนี้ของเขานะครับ ก็สมบูรณ์เห็นไหมฮะ พวกสวิตช์พวกเขาเรียกอะไรอะปุ่มต่างๆนะครับ ไม่มีลอกนะครับ เห็นไหมฮะ มีอย่างเดียวครับ จอฟิล์มของวิทยุเล็กน้อยมากลอกไป
นิดเดียวเอง
นะเป็นวิทยุเดิมนะครับ ตามกาลเวลาเห็นไหมฮะ
ใช่
ดูดิ สวยฮะ
สวยเลย
จัดสักหน่อยดิ โอ้โห V6 ครับ เป็นไงครับ ดูทวิ่งนี่ครับ นี่ทางก็ไม่ค่อยดีโค้งนะครับ น้องอุ้มครับรีหน่อย
รถยกสูงก็โค้งให้ดูเลย
ไม่ต้องฉีกมากนะครับ โอ้โห
แว บแวบแวบ
โอ้โห ดูดิ โอ้โห อุปกรณ์กูร่วงหมดแล้วครับ ไม่เหลือเลยสักชิ้นครับ
ขอโทษครับ อ้าวให้ดูก็ว่าที่ผมบอกแล้วยางคันนี้มันได้เป็นยางโยโกฮาม่าด้วย
ครับ
ก็พื้นฐานรถความเป็นรถยุโรปของเขาบอกเลยว่าสมรรถนะคือเขาดีมากๆยิ่งถ้าเทียบกับราคาที่พี่ก๊อฟเปิดให้นะบอกเลยว่าสมรรถนะของคันนี้ทั้งคันสภาพรวมทั้งคันคันนี้เกินราคาไปเยอะ
ครับ ครับ
ก็คือบอกเลยว่าเครื่องยนต์เขาสมบูรณ์มากครับกดที่ชมเมื่อสักครู่ก็ทำงานดีเลยแล้วก็คลิกดาวน์เมื่อกี้เห็นไหมกดมาปุ๊บพุ่งปุ๊บปกติเลยนะครับผมแล้วก็ช่วงล่างสมบูรณ์ไม่มีเสียงกุกกักเลยเกียร์ทุกอย่างเปลี่ยนนิ่มหมดทุกแบบครบถ้วนเลยก็บอกเลยว่าเป็นรถที่ขับดีมากๆสำหรับคันนี้นะ
ครับ
ใครอยากได้อยู่ตอนนี้อย่าช้านะผมว่ามันเป็นรถ Land Rover ที่แบบสมบูรณ์มากอะ
ใช่
สภาพนี้จะไปหาจากไหนเนี่ยแล้วจริงๆอยากเท้าความให้นิดนึงด้วยนะว่า Land Rover เนี่ยเอาจริงๆเลยไหมคุณผู้ชมลองไปศึกษาข้อมูลดูนะ
อ่า
มันคือต้นกำเนิดของระบบขับ4 Full Time BM X Drive
อ้าวเหรอ
ใช่เพราะว่า BMW อ่ะช่วงหนึ่งอ่ะเขาได้เคยเป็นเจ้าของแบรนด์ Land Rover อยู่
อ่า
ช่วงที่เป็นเขาเป็นเจ้าของอ่ะถ้าพูดในภาษาที่แบบคำหยาบนะพี่
ครับ
ก็ไปดูดโน้ตฮาวเข้ามาแล้วก็ไปพัฒนาต่อยอดเป็น
อ่า
X Drive ของ BMW นั่นเอง
เออ
ก็ทำให้ผู้ชมอ่ะลองนึกเลยกันว่า X Drive ของ BM มันดีแค่ไหนไอเนี่ยคือต้นตระกูลของเขา
อ่า
ก็คือขับสี่ของเขาเนี่ย Land Rover เนี่ยคือดีมากๆแน่นอน
ครับ
ทั้งระบบทางช่วยลงทางลาดชันหรือจะเป็นขับสี่ที่แบบเป็นรถทรงนี้นะพี่แต่มันสามารถไปออฟโรดชนิดที่แบบว่าถ้าคุณใส่ยาง mud terrain หรือไปยกสูงอีกนิดเนี่ย กลุ่มคนไทยนะพี่ลองไปติดตามเพจหนึ่งแล้วกันไม่ขอไม่เอ่ยเพจเขานะเขาเที่ยวซาปาเขาเที่ยวออกต่างประเทศโดยใช้
ครับ อ่า
Land Rover รุ่นนี้แหละ
เออ
ออกทริปต่างประเทศเป็นว่าเล่นเลยพี่
อุ้ยมันไปได้ไปได้
ผม
ไปได้ครับ
ติดตามเพจเขาผมยังรู้สึกเลยว่าแบบเฮ้ย สุดยอดอะแล้วแต่ละคันไปนี่แบบบางคันไปกับพวก Raptor หรือไปบางทีกับพวกจี๊ป Caribian หรืออะไรเอ้ยไม่ใช่จี๊ป
ครับ
Caribian ซูซูกิแคริบเบียนอะไรพวกจี๊ป
ครับ
Wrangler อะไรเงี้ยไอเนี่ยเกาะไปกับเขาสบายเลย
ครับ
ชนิดที่แบบลุยแบบโหยถ้าใครอยากได้
อุ้ยก็แบรนด์เขาผลิตมาเพื่อสายนี้อยู่แล้วนะครับ
ใช่แล้ว Land Rover จริงๆต้องบอกเลยนะเขาคือรถแบบพรีเมียมแบรนด์ที่แบบ BM อย่างเงี้ย Land Rover นะราคาขายอย่างนี้เลยนะ
ครับ
คุณผู้ชมได้รถที่แบบพรีเมียม luxury อะไรแบบสุดๆเลยก็กับราคาคุ้มค่ายังไงก็คุ้มแน่นอน
ครับ ครับ สวยๆแบบนี้นะครับต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะครับว่าหาไม่ง่ายแน่นอน
ครับผม
และช่วงนี้เห็นไหมครับเราก็ยังพยายามหากันอยู่
ใช่
แต่ไม่มี
หายาก
มันขาดตอนเลยนะ
ใช่ฮะ
ซึ่งสภาพสวยๆอย่างที่บอกไปว่ามันหายากจริง
ครับ ใช่
ก็เลยช่วงนี้ Land Rover นะครับก็ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดมี อยากจะขายให้กับเราเสนอมาเลยครับ
ครับผมบอกมาเลย
เดี๋ยววิ่งไปหาถึงที่
ครับผม
ขอสภาพสวยนะไม่สวยไม่ต้องเสนอมาเลย
ครับ
นะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับผมกับพี่เบนซ์นะครับจัดให้กับคุณผู้ชมนะครับในราคาแค่ 259,000 บาทเท่านั้น
ครับผม
ได้ขับ Land Rover Freelander แล้ว
ครับ
ป้ายแดงหลายล้านนะ
ใช่ฮะ
แพงนะจะบอกให้
ครับผม
และคันนี้ดูสภาพก่อนสิ
สวยกริบบอกเลย
โอ้โหอย่างการหลุดมาจากโชว์รูมเลยเธอไปอยู่ที่ไหนมาเนี่ย
ครับ <laughs>
นะจัดไฟแนนซ์อีกครับ
คันนี้เริ่มต้นดาวที่ 129,000 บาทเท่านั้นฮะ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mega Moto ครับ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้าน Mega Moto นะครับ